คือ Independent Checking Engineer นะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทำได้ทุกรูปแบบนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเมื่อกี้รูปแบบที่หนึ่งถึงสี่ก็คือเป็นแบบที่หนึ่ง professional ทำแบบมืออาชีพ ที่เราทำเนี่ยมันมีข้อจำกัด นะที่ว่าข้อจำกัดคือเจ้าของงานก็อาจจะ มี มีความคิดในเรื่องจะทำโครงการแล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าคิดอะไรอยู่เดี๋ยวคู่แข่งเอาแย่งเอาไปนะเอาไปคุณคิดโครงการเอ้ยโครงการตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีที่ว่างๆทำไม่เนี่ยดีทำไม่ได้ดีมันก็มีการคิดโครงการมาหลายๆโครงการเลยคิดคิดหลายๆวิธีเลยถูกไหมเอาไปหาธนาคารธนาคารมันบอกว่าไม่ดีแต่จริงอันนั้นน่ะดีแล้วมันเอาไปแอบเอาไปทำเอง คือขโมยไอเดียเข้าใจป่ะ อันนี้เขาเรียกขโมยซีนนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวนี้คนชั่วๆอย่างนี้มันก็ยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณสมชายมาแล้วคุณสมชายกำลังจัดการในพวกชั่วๆทั้งหลายนะนะเข้าใจนะ นะเพราะฉะนั้น ตอนแรกคิดโครงการ ก็ พูดไปเนี่ยคงเจ้าของงานอยู่คนเดียวเห็นไหมก็ต้องวางเป้าหมายก่อนโกอยู่ไหนโกอยู่ไหนโกคือเป้าหมายนะ เป้าหมายนะเดี๋ยวตรงนั้นน่ะที่เป็นผมบอกเป็นรหัสบริหารโครงการทำอะไรต้องรู้ว่ามันคืออะไรแล้วจะทำอย่างไรอันนี้มันเรื่องเรื่องรายละเอียดละตกลงเขาอยู่คนเดียวก็คิดไปคนเดียวถูกไหมฮะ แล้วไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้รู้จริงนะตอนนี้เราเราเลยส่วนมากเราก็เลยจะมาทำใน step ที่สอง ก็คือว่า เขาเข้าไปศึกษาจนแน่ใจแล้วว่าถ้าเป็นโครงโครงการทำโรงแรมเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยดีแน่เป็นสี่ดาวเป็นสามดาวเป็นสองดาวเนี่ยเพราะนั้นเขาต้องวิเคราะห์ในเชิงของ ของธุรกิจก่อน ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้เหตุเหตุที่ว่าเรามีปัญหาบ้างตรงนี้เพราะว่า เขากำลังคิดตรงนี้อยู่แต่เขาไม่อยากให้เรารู้ พอไม่อยากให้เรารู้เขาก็เลย ทำเอง นะแต่ว่าพอพอโครงการเป็นไปได้แล้วเนี่ยคราวนี้เขาเขาควรจะต้องปล่อยมือจาก จากที่ว่าคิดเองเนี่ยมาให้เราคิดละถูกไหมเพราะเราจะเราจะคิดแทนคนที่ยังไม่มา ใครยังไม่มาตอนเนี้ย ผู้ออกแบบก็ยังไม่มา ถูกป่ะ ผู้รับเหมาก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นพอผู้รับเหมายังไม่มาเนี่ยแปลว่าที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยคุณคิดในเชิงธุรกิจหมดเลยคุณคิดในเชิงของโครงการภาพรวมหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดโดยวิธีคุณแล้วถามว่าคิดถึงการก่อสร้างไหม ไม่ได้คิดเลยคิดไม่เป็น แต่คิดว่าคิดเป็น อันตรายที่สุดก็คือคนที่ ทำไม่เป็นแล้วนึกว่าทำเป็นมันก็เลยทำไปตามที่นั่นหรือว่าไม่เข้าใจแล้วบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก่อสร้าง ก็ผมเอาให้เจ๋งๆไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนก่อสร้างให้ไอ้พวกนั้นไปคิด เนี่ยทำอย่างนี้ทำให้โครงการมันแพง บำรุงรักษานี่ที่ผมพูดนี่แค่ก่อสร้างนะพอสร้างเสร็จมันจะเริ่มเป็น เอฟ เอ็ม คือ Facility Management ซึ่ง ธุรกิจตัวนี้เรายังไม่ได้ทำเลยนะและมีคนอื่นทำเยอะแยะเลยตอนนี้ ใครทำไอ้พวกที่ขายโครงการอะไรทั้งหลายนะ Facility ก็คือเมื่อคุณสร้างตึกเสร็จการ ใช้อำนวยการใช้บำรุงรักษาจะยาวเฟ้ยเลยนึกออกไหมฮะ เท่ากับอายุอาคารแต่ตอนที่เราสร้างเนี่ย หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเป็นช่วงสั้นทั้งนั้นเมื่อเทียบกับการใช้ การใช้ร้อยปีใช่ไหมอุโมงค์เนี่ยร้อยปี นะทางด่วนเนี่ยมาต้องไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะคือคนมองไม่เห็นเรามองเห็นเราก็เลยเข้าไปทำนึกออกไหมที่ที่ที่ด็อกเตอร์หนึ่งเราพวกเราเข้าไปทำ รถกำลังวิ่งอยู่ ถามว่า มันลื่นหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ใช่ไหม ยางคอสะพานจะสึกยังเนี่ย ไม่รู้แต่เรารู้เพราะเราไปดูแลอยู่เข้าใจไหม ไอ้สายสลิงที่มันดึงอยู่เนี่ยหัวมันรูดหรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่เรารู้ เข้าใจนะว่าอันนี้คือการบำรุงรักษา นะ และ strength คอนกรีตเป็นไง ไม่มีใครรู้แต่เรารู้นะพอเคาะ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 ตูมเนี่ยถ้ามันถ้ามันยังดีอยู่ความสั่นสะเทือนจะไปอย่าง เข้าใจไหมฮะถ้าไม่ดีมันจะไปอีกอย่าง ไอ้สลิงเหมือนกันที่เราดึงดึงอยู่เนี่ยถ้าเราเคาะปั๊บมันจะสั่น ถ้ามันเก่าหรือหัวมันรูดมันมัน มันเหมือนสายกีตาร์ ถ้าคุณไม่ปรับสายเนี่ยมันจะเสียงจะเพี้ยน เข้าใจนะเพราะนั้นตรงนั้นเรายังไม่ได้ทำเลยนะ แล้วผมก็บอกแล้วว่าเราเราเราควรจะขยายทำนะเพราะว่าพอเราทำงานอย่างนี้มันก็มันจะแก่ไปทุกวันอ่ะก็แก่แล้วไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำยังมีหัวสมองที่จะไปช่วยช่วยไอ้พวกเด็กๆนี้ทำได้แล้วถามว่าเครื่องมือในการทำทำยังไง ใช่ป่ะเราก็ทำเราก็เอาสตังค์มาไปสร้าง build sidewalk เอาช่วยกันกรอกหน่อยช่วยกันทำหน่อยใช่ไหมฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอีกหน่อยเราแก่เดี๋ยวนี้เราเริ่มแล้วนะเพราะเราก็ให้ ให้เด็กๆเนี่ยมาทำ เอออันนี้คือคือคือสิ่งที่ผมผมพูดถึงคือหมายความว่าเอาเอาเด็กมันอยากฝึกงานผมบอกอยากฝึกงานเอามาเบยมาทำ เราก็ใช้งานให้ทำแต่เราบอกว่าส่งคนมาอย่าให้เป็นภาระผมนะครับ แปลว่าบอกอาจารย์จะมาเนี่ยมาเลย ตอนนี้ผมช่วยเขาสอนเยอะแยะไอ้นี่ก็แจกไป มาเลยอย่าให้เป็นภาระก็คือให้มาถึงเอาเนี่ยให้ให้น้องเข้าไปใช้ ใช้ใช้มันทำอะไรคุณก็ไปใช้เอาเองแล้วกัน แล้วอาจารย์ก็ต้องต้องต้องกำกับดูแลว่าเด็กมันทำงานหรือเปล่ามันไม่ใช่มานั่งมานอนมาอะไรเงี้ยถูกป่ะ นะแล้วเขาก็ดูของเขาเองก็จะไม่เป็นภาระเราถูกไหมแล้วต่อไปเราถ้ามีปัญหาอยากจะปรึกษาเราอยากให้เราสอนก็มาถาม เองต้องรักที่จะเรียนรู้ใช่ป่ะ พอมาเริ่มมาปั๊บก็บอกว่า ท่านดินมารายงานบอกว่า มันไกลมันไอ้นู่นไอ้นี่ผมบอกการทำงานของเราคือการบริหารโครงการเนี่ยการทำงานคือการแก้ปัญหา เพราะเราเป็นนักแก้ปัญหาเขาถึงจ้างเราอะถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาไม่เขาทำเองไปหมดแล้วเข้าใจนะเพราะฉะนั้นการที่เขาให้เราทำงานยากๆเนี่ยแปลว่าเขาให้โอกาสเราทำแล้วเราจะเราจะใช้โอกาสนั้น ทำให้เขาหรือเปล่า แล้วทำให้เขาเราก็จะได้ด้วยถูกไหมฮะ นะ อันนี้ไอ้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ย เด็กบอกว่ามันไกลหรือว่ามันอะไรเราบอกว่าเอ้ยนี่เป็นปัญหาของลืมไม่ใช่ปัญหาอัว ไปถามไปไปถามอาจารย์เองบอกว่าอัวอัวบอกอาจารย์แล้วบอกว่าเองสอนยังไงวะ ผมบอกว่าการบริหารโครงการการทำงานทุกอย่างคือการแก้ปัญหา ปัญหาแค่นี้เองแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาคุยกับอัวไปเลยอัวอัวอัวไม่เดือดร้อนถ้าไม่มีลือ นี่คือเบื้องต้นเลยความคิดเบื้องต้นเลยพื้นฐานเลย จะบอกโอ้ยอาจารย์เด็กๆสมัยนี้เขาคิดกันอย่างนี้นั่นแหละบอกไม่รู้สมัยผมไม่คิดอย่างนี้ใช่ป่ะดังนั้น จะไปไหนก็ไปเถอะไม่คุยด้วยไม่ใช่เรื่องจะจะคุยเราจัดให้ดีที่สุดละดีที่สุดของเราก็ได้แค่นี้ นะเองแทงแก้ปัญหาแค่นี้ไม่ได้ปัญหาชีวิตยังมีเยอะแยะ นะ สรุปแล้ว สุดท้ายมาไหม มาใช่ไหมเออเพราะว่านี่นี่คือการทดสอบขั้นแรกแล้วรับน้องใหม่ บอกเองไม่มาก็เรื่องเองอ่ะไม่เดือดร้อนหรอกนะแต่จริงๆเรา นะแต่ว่าเราก็ต้องอัดมันก่อนสอนสอนบทเรียนเบื้องเบื้องต้นก่อนในการ แก้ปัญหานะส่วนไอ้ที่ว่าเดี๋ยวจะมาเรียนรู้งานไงนี่อีกเรื่องหนึ่ง เพราะเราทำไปตั้งนานแล้วบางคนยังยังยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เลยถึงบอกว่าพอพอหา Project Manager Manager เข้ามาเนี่ยซึ่งมีอยู่สี่แบบนะนึกออกไหมเจ้าของงานจะทำต่อก็ได้แต่ว่าเรียกว่า บริหารโครงการแล้วจะให้ดีไซเนอร์ทำก็ได้นะอะไรก็ได้นะแต่เราบอกว่าในหลักของการบริหารโครงการเนี่ยหรือหรือทำงานอะไรทุกอย่างเนี่ยเราต้องเอ่อรหัสมันมีอยู่นิดเดียวว่า put the right man on the right job นะก็ให้คนใส่ ใส่คนลงไปให้ถูกคนนะถามว่าเจ้าของงานเขามาจ้างเราเนี่ยตอนนี้เราค่าจ้างเราเป็นร้อยร้อยล้าน นะ ถามว่า สิ่งที่เราทำให้เขาเนี่ยทำไมเขายังจ้างเราอยู่ เขายังจ้างอยู่เพราะว่าเราเขียนอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่ใช่เฉพาะเขียนเราไม่ใช่เฉพาะพูดเราบอกว่าจ้างเราแล้วเราทำงานให้คุ้ม เราเป็นผู้ที่คุ้มค่าคู่ควรกับการไว้วางใจ นะถ้าเราไม่คุ้มเมื่อไหร่เขาก็เลิกจ้างเพราะฉะนั้นที่เรายังจ้างอยู่เพราะคุ้มนะถามว่าคุณมาจ้างเราเสียเงินไป บางบางโครงการนั้นเป็นร้อยล้านบางโครงการเป็นสิบล้าน ถามว่า ถ้าไม่จ้าง ได้อะไร ไม่ต้องจ่ายก็คือได้สมมติว่าจ้างเรายี่สิบล้านถ้าไม่จ่ายยี่สิบนี้ก็คือได้ยี่สิบคืนไปอ่ะแต่ถามว่ายี่สิบได้คืนไป ได้ได้เป็นเงินไหมไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงก็ต้องทำเอง ถ้าทำเองเขาก็ประหยัดไปยี่สิบแต่ว่าถ้าเขามาจ้างเรานะเขาใช้เวลาในการที่จะเอ่อเอ่อไปทำอย่างอื่นแต่ประเดี๋ยวเดียวเขาก็ได้แล้วเงินยี่สิบล้านสำหรับเขาเรื่องเล็ก เรื่องเล็กใช่ป่ะอย่างเราทำโลตัสเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาขายดีเขาเปิดมาเร็วอีกเดือนหนึ่งเขา กำไรไม่รู้เท่าไหร่ นึกออกไหมฮะนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย พอพอ โครงการเป็นไปได้ปั๊บ ซี เอ็ม เบื้องต้นก็จะต้องมาคิดเรื่องของการระบบบริหารโครงการนะฮะว่าว่า เอ่อเรียกพวกแบบมาเนี่ยมีอยู่สองตัวเท่านั้นเองหนึ่งคือฟังก์ชันคือประโยชน์ใช้สอยของอาคารนี้ สองคือฟอร์ม ฟอร์มก็คืออะไร คุณ ดูยังไงสวยดูยังไงแล้วเนี่ยคือฟอร์มไอ้นี่หุ่นดีใช่ไหม นะตกลงมีฟอร์มกับฟังก์ชันถามว่าอะไรนำอะไร นะอาคารทั่วไปก็จะเป็น form follow function แปลว่าเอาฟังก์ชันมาก่อนว่าประโยชน์ใช้สอยของตรงนี้ก็คือเอาค้าขายเอาทำโรงแรมเอาทำโรงเรียนเอาทำอะไรแล้วแต่นั่นคือฟังก์ชันฟอร์มก็คือหน้าตายังไงถึงจะสวย ใช่ป่ะฮะนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันมีทฤษฎีอยู่แค่ว่าสมัยโบราณเขาก็สอนกันอย่างเงี้ยนะ function follow form สอง form follow function แปลว่าไง